วิทยาลัยเราส่งไปทั้งหมดกี่ทีมครับ
ห้าทีมสีรถเนี่ยเราก็ได้ทำปรึกษากับทางขนส่งจังหวัดบึงกาฬด้วยเพราะว่าเรามีการดัดแปลงมีการเปลี่ยนสีก็เพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมายเชิญชวนมามาด้วยกันปีหน้าเซกาน่าจะเอาสักสิบทีมเลย
ตอนที่ส่งผลงานไปเนี่ยทีแรกคาดหวังไหมว่าจะเข้ารอบมา
คาดหวังลึกๆครับ
คาดหวังลึกๆด้วยพี่นัทมาคอยอยู่ช่วยทุกขั้นตอนเลยนะตอนนี้พี่นัทเนี่ยสอนน้องนะครับในเรื่องของการจูนกล่องด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นกล่องของ อี ซี ยู Ultra Boost ตัว ไอ อาร์ พี่นัทสอนแบบจริงจังมากอะน้องแบบได้ความรู้แบบเต็มๆนะไม่ว่าจะเรื่องของทำช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการใส่ part ตอนนี้รู้ยันเรื่องของการจูนกล่องเลยอะไม่ธรรมดา สวัสดีครับผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ นะครับผมมาอยู่ที่โซนภาคอีสานนะครับที่จังหวัดบึงกาฬกับกิจกรรมอาชีวะท้าแต่ง แซด กับ Hilux RevoDZedition ปีที่สองวันนี้นะครับเราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเซกา ต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงหลังจากที่ได้รับรถนะครับทุกคนเนี่ยคือแบบร่วมมือร่วมใจกันมากๆ ขอเท้าความก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับอาชีวะท้าแต่งแซดของเราเนี่ยก็จัดมาก่อนในโซนภาคตะวันออกนะครับที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผลตอบรับดีมากๆนะครับจนทำให้เกิดปีสองขึ้นมาซึ่งปีนี้นะครับเป็นการจัดประกวดแบบทั้งประเทศเลยนะครับน้องๆอาชีวะจากทั่วประเทศก็ส่งผลงานเข้ามาและทีมนี้ครับเป็นทีมที่เข้ารอบโซนภาคอีสานพอเข้ารอบเสร็จปุ๊บเนี่ยได้รถหนึ่งคันในการแต่งนะครับได้สปอนเซอร์นะครับให้ล้อให้ยางนะครับให้โช้คให้ท่อมามีฝากระโปรงคาร์บอนจากมอนซ่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยได้เงินสนับสนุนในการแต่งอีก ห้าหมื่น บาทโดยมี mentor อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นอู่ดังนะครับจากโซนภาคอีสานเหมือนกันนะครับนั่นคือพี่นัท เอส ที เอ็ม นั่นเองนะครับพี่นัทเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามาสอนน้องๆนะครับจากประสบการณ์จริงที่เปิดอู่มานะครับแล้วน้องๆเนี่ยก็มีทีมครูทีมอาจารย์นะครับที่มาช่วยสนับสนุนแล้วก็มาช่วยทำกันอีกเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปคุยกับคณะอาจารย์กันนะครับว่าหลังจากที่ได้รถมาแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับรวมถึงไปอัปเดตกับน้องๆด้วยครับว่าสำหรับทีมนี้เนี่ยเขาทำไปถึงไหนแล้วเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากช่วยกันแชร์ด้วยใครอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้แชร์กันไปเยอะๆโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์นะครับไปคุยกับ mentor แล้วก็ไปคุยกับน้องๆกันครับไปครับ ตอนนี้ครับเรามาเจอกับคณะอาจารย์แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ท่านไหนเป็นคนดูแลกลุ่มทีมคณะนักศึกษาที่เข้ารอบครับ
ก็จะเป็นคุณครูสัตวัฒน์อ่า
อ่า
อันนี้จะเป็นทีมออกแบบ
ครับ
ครับ
และส่วนของอาจารย์
ก็จะดูแลเรื่องของ mechanic ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับก็จะเป็นทีมของช่างยนต์อ่า
ครับ ต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วของวิทยาลัยเราส่งไปทั้งหมดกี่ทีมครับ
ห้าทีม
ห้าทีมทีนี้พอห้าทีมเสร็จปุ๊บเราได้คัดเลือกมาหนึ่งทีม
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์หลังจากที่เข้ารอบมาแล้วได้รถมาเสร็จปุ๊บแล้วได้มาทำความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันเหมือนกับเปิดประสบการณ์เด็กด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ของตัวครูเองด้วยหลายๆอย่างบางทีเราไม่รู้ ก็ได้ความจาก mentor
ครับ
ได้รับโอกาสจากทางโตโยต้าจากทางสปอนเซอร์อย่างนี้มันก็เป็นเหมือนกับหยิบยื่นโอกาสให้เด็กได้ได้เข้าถึง
อันนี้คือตรงสายสำหรับสายช่างยนต์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ผมเห็นที่ผมมาที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆอุปกรณ์เครื่องยนต์ที่นี่คือแบบมีเยอะมากผมว่าเด็กๆที่เรียนที่เนี่ยก็น่าจะได้ประสบการณ์จากการที่เรียนตรงนี้อยู่แล้วแล้วฝั่งโยธาจริงๆแล้วเราต้องเรียนหรือว่าทำเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับรถไหมครับ
โดยปกติเราก็เป็นแผนกที่ถนัดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ช่างยนต์ได้ขอความอนุเคราะห์มาให้ช่วยนะครับในการออกแบบนะครับ
ครับ วันที่เราส่งผลงานเข้าไป
ครับ
ในรอบแรกเลยนะครับกับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราต้องมีการปรับคอนเซปต์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเหมือนกับตัวสีเนี่ยปกติแดงเราจะคาดไปด้านหน้าด้วยเลยแต่พอดูออกมาแล้วมันมันก็จะไม่ค่อยไม่สวยเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยมีมีลดเฉดลงนิดนึง
อ๋อก็คือปรับทอนเล็กๆน้อยๆอ่าแต่โดยโดยรวมก็คือยังเป็นตามภาพที่ออกแบบไป
ใช่ครับ ตามภาพที่ออกมาครับ
เอออันนี้คือแบบว่าผมรู้สึกว่าอันนี้คือค่อนข้างเห็นภาพเพราะตอนนี้คือสีเริ่มเริ่มทำมาแล้ว
ครับ
อันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับอาจารย์
น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
ครับ
มเราใช้เวลาทำรถจริงๆเนี่ยครับระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เจอวิกฤตน้ำท่วม
อ่า
คือรถถูกไปเก็บที่ศูนย์โตโยต้าบึงกาฬอยู่สองสัปดาห์นะ ที่จริงได้เริ่มทำจริงๆก็คือสิบกว่าวันแล้ว
อืมนี่คือสิบกว่าวันได้ขนาดนี้แล้ว
สิบกว่าวันครับ
ใช่ครับ
ตัวสีรถเนี่ยเราก็ได้ทำปรึกษากับทางขนส่งจังหวัดบึงกาฬด้วยเพราะว่าเรามีการ ดัดแปลงมีการเปลี่ยนสีก็เพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมายทำยังไงมันถึงจะวิ่งตามท้องถนนได้นะครับโดยที่ถูกกฎหมาย
ครับนะครับนี่แล้วเราเห็นเลยนะว่าจริงๆแล้วคณะอาจารย์เนี่ยคือให้ความสำคัญมากๆแล้วสำหรับปีหน้าถ้ามีอีกอาจารย์อยากจะให้มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่ที่ยังชมอยู่ไหมครับ
ครับ ก็ก็ลองเข้ามาครับก็คือถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็ให้ ลูกศิษย์ที่อยู่ในวิทยาลัยเราได้ได้ได้เรียนรู้เทคโนโลยีรถใหม่ๆการแต่งรถก็เชิญชวนครับเชิญชวนมามาด้วยกันปีหน้าเซกาน่าจะเอาสักสิบทีมเลย
โอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมฝากบอกเพื่อนๆนะครับฝากกดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะบอกเลยว่าปีหน้ามีอีกแน่นอน นี่ครับบอกเลยวิไลนี้นะไม่ธรรมดานะครับขนาดระดับท่านผอ.ยังมาดูงานเอง สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ โหทั้งท่านผอ.ทั้งแผนกช่างยนต์มาหมดเลยนะครับต้องถามท่านผอ.หน่อยดีกว่าว่ากิจกรรมนี้ครับพอนักศึกษาเราเนี่ยได้เข้ารอบท่านผอ.รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ถ้ามีเยอะๆก็จะดีมากเลย
<laughs> นี่ครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องๆนะครับจากทีมวิทยาลัยเทคนิคเซกาแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
นะครับ แนะนำตัวไล่กันเลยดีกว่าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายรัชพลโชคศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ
น้องปาล์มนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิศรุตจันทรักษ์ครับ
คนต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกิจหานดาครับ ชื่อเล่นชื่อชัยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสราวุธคำพิทูลครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อตครับ
น้องๆทุกคนเนี่ยก็คือได้เข้ารอบมาแล้วนะครับตอนที่ส่งผลงานไปเนี่ยทีแรกคาดหวังไหมว่าจะเข้ารอบมา
คาดหวังลึกๆครับ
คาดหวังลึกๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาทำรถจริงๆแล้ว ตอนนี้รถอยู่ด้านหลังเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารอบคันมีอะไรนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันว่ารอบคันนี้ทำอะไรบ้างตอนนี้ อย่างคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าน้องเขาทำสีนะ เห็นอย่างนี้คือเป็นทำสีนะไม่ได้เป็นแรปสติกเกอร์ แล้วนอกเหนือจากเรื่องของการทำสีนะครับ เราได้ทำอะไรไปบ้างครับ
จะมีเปลี่ยนโช้คครับแล้วก็เปลี่ยนล้อครับที่เป็นเป็นแม็กของ
ครับ
Cosmic แล้วก็ยาง
อย่างอันเนี้ยพวกโช้คพวกล้ออะไรพวกเนี้ยครับ เราคือทำที่นี่เลย
ใช่ครับทำอยู่นี่เลยครับ
นี่ อันนี้ก็คือเป็นโช้คตัวที่แบบสามารถที่จะแบบปรับโหลดได้
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เคยแบบลองไหมได้ลองไหมว่าแบบว่าปรับสูงปรับต่ำทำอะไรยังไง
ได้ลองอยู่ครับ
ได้ลองด้วยนะครับ ข้อดีของโช้คที่แบบมันสามารถปรับได้คือน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ custom ได้นะครับ นี่แล้วก็ล้ออันนี้เป็นล้อที่ทางสปอนเซอร์ให้มานะครับ
ใช่ครับ
เป็นล้อคอสมิกนะ อันนี้คือเราก็ทำการเลือกไปวันนั้น
ใช่ครับ
นะครับ แล้วอันนี้คือด้านหน้านะ แล้วในเรื่องของตัวสีอันนี้เราช่วยทำอะไรบ้างโอเค
จะเป็นผสมสีครับ
อ๋อ ก็คือผสมเฉดสีให้มันเป็นเฉดที่เราต้องการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ยากไหมเวลาทำสีผสมสี
ค่อนข้างยากเลยครับ
<laughs> เขาใช้คอมหรือว่าเขาใช้แบบว่าหยดสีเป็นเหมือนแบบที่เราดูในคลิปกัน
ประมาณหยดสีครับ
อ๋อ แล้วเราได้ความรู้กลับมาไหม
ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะด้วยนะครับ จริงๆเรื่องของการผสมสีเนี่ย วันนี้เราก็จะเห็นตามในออนไลน์เยอะนะ ที่แบบเป็นช่างฝีมือที่เขาแบบใช้หยดสีจนเกิดสีที่ต้องการได้
ใช่
นะครับ อันนี้เหมือนกันเลย เรียนแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะ กว่าที่จะเป็นอย่างเงี้ย ทั้งคันที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ก็คือเป็นสีหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ ทั้งคันเลยนะนะครับ อันนี้คือในส่วนของอ่ะล้อแม็ก อันนี้ด้านหน้าเขาเปลี่ยนแล้ว มีการใส่โช้คแล้วอ่ะอย่างด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะต้องมีการปรับเรื่องของทรงเรื่องของแหนบด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ของเราทำอะไรไปบ้าง
ตอนนี้จะเป็นเปลี่ยนท่อครับแล้วก็เอาแหนบออกครับ
ครับ อ่านี่เป็นท่อ อ๋อ แล้วก็เอาแหนบออก
ใช่ครับเป็นกล่องโหลแทนครับท่อก็เปลี่ยนด้วยครับเป็นท่อใหม่ที่ได้จากสปอนเซอร์ครับ
ครับ นี่ ก็คือเป็นท่อของ บี อาร์ ดี นั่นเอง
ใช่
นะครับ เปลี่ยนยากไหมท่อ
ก็ค่อนข้างที่จะยากครับ
คือน้องๆเนี่ยไม่ไม่เคยทำมาก่อนถูกไหมอย่างเรื่องของการเปลี่ยนท่อของอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้ลองลงมือทำจริงๆนะครับ ได้เห็นว่าการถอดถอดอะไรยังไง การใส่ใส่เข้าไปยังไงนะครับ อย่างการโหลดเนี่ยตอนนี้ยังเหลือโช้คนะ โช้คยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ อีกนิดนึงนะ จริงๆวันนี้ต้องถามว่ามันเหลืออีกสักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเสร็จตอนนี้
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณนั้น ชอบไหมกับกิจกรรมแบบนี้ครับ
ชอบมากเลยครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าปีหน้ามีกิจกรรมอย่างนี้อีกลงแข่งไหม
ต้องลงแล้วล่ะครับ
แน่นอนใช่ไหม
ครับ
นะครับ
พวกเรามั่นใจมากเลยครับด้วย
ครับ
พลังของภาคอีสานแล้วก็ตัวแทนของภาคอีสานครับจะทำให้เต็มที่แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ
นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่สายฝั่งภาคอีสานนะครับ
ขอบคุณ
รวมถึงอยู่บึงกาฬ นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนทีมนี้ผมแอบมาดูแล้วผมเห็นเลยทุกขั้นตอนน้องๆเนี่ยได้ลงมือทำได้หยิบได้จับได้ช่วยกันแบบเต็มที่นะครับได้ประสบการณ์แน่นอนเดี๋ยวเราไปคุยกับ mentor ดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ mentor เนี่ยมาเจอกับน้องๆแล้วก็ทางวิทยาลัยนะครับ mentor เนี่ยเขาได้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรมาบ้างนะครับโอเคไปครับ นี่คันนี้เปลี่ยนโช้คเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นโช้คของ Explorer นะครับตัวนี้เนี่ยก็สังเกตดูดีๆจะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับสามารถที่จะปรับเกลียวเพื่อที่ทำให้รถเนี่ยมันเตี้ยลงมาได้ นี่แล้วก็จะมีตัวปลอกด้านบนที่สามารถปรับได้นะครับ นี่ครับตอนนี้พี่นัท เอส ที เอ็ม ครับกำลังสอนน้องอยู่กับวิธีการใส่ท่อนะครับคือตัวท่อมันก็มีหลายท่อน นะบอกอย่างละเอียด นี่ครับตอนนี้ กำลังจะใส่ฝากระโปรงท้ายครับคือต้องบอกเลยว่าฝากระโปรงท้ายอ่ะเป็นอะไรที่ยากมากเมื่อคราวที่แล้วที่ไปของเฮียเตอร์นะครับที่สุพรรณเนี่ยก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันมี detail ในการถอดเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำกันได้แล้วใกล้เสร็จแล้ว พี่นัทมาคอยอยู่ช่วยทุกขั้นตอนเลยนะ ตอนนี้พี่นัทเนี่ยสอนน้องนะครับในเรื่องของการจูนกล่องด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นกล่องของ อี ซี ยู นะครับเป็นกล่อง Ultra Boost ตัว ไอ อาร์ นะครับพี่นัทสอนแบบจริงจังมากอะ น้องแบบได้ความรู้แบบเต็มๆนะไม่ว่าจะเรื่องของทำช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการใส่ part ตอนนี้รู้ยันเรื่องของการจูนกล่องเลยอะไม่ธรรมดาทีมนี้บอกเลยแน่นปึกเลยอะ แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ mentor คนดังโซนอีสานแล้วนะครับพี่นัท เอ ทีเอ็ม
นะครับนะครับ
สวัสดีครับพี่ นะครับจริงๆพี่นัทเนี่ยก็คือเป็นร้านแต่งอยู่อุดร
ใช่ครับ
นะครับวันนี้เรามาจับคู่กันกับน้องๆจากเซกา
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ก็น้องให้ความสนใจดีมาก
ฮะ
แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยทั้งท่านผอทั้งท่านรองผอแล้วก็คุณครูในคณะช่วยออกความคิดช่วยทำช่วยหลายๆอย่างครับแล้วก็มีแบบการสนับสนุนอีกหลายๆเรื่อง
อืม คือน้องๆทุกคนแล้วก็อาจารย์คือเห็นโอกาสนี้
ใช่ครับ
นะครับเพราะเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับอย่างนี้มีปัญหาอะไรไหมพี่ตั้งแต่รถมาส่งจนถึงปัจจุบัน
ครับ ก็คือช่วงที่น้ำท่วมอะครับอ่าเซกาก็ท่วมค่อนข้างหนักเราก็เกรงว่าน้ำมันจะท่วมถึงรถ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยต้องเอารถไปจอดที่ศูนย์ที่บึงกาฬ
อ่า
ประมาณสองอาทิตย์
ตอนนั้นคือไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยครับไปจอดเฉยๆรถยังไม่ทำอะไรเลยพอออกมาปุ๊บก็รีบส่งไปร้านทำสีแล้วก็ให้น้องๆไปช่วยกันทำสีที่นั่น
อ๋อ ครับ ฮะ เท่ากับจริงๆรถคันนี้เนี่ยตั้งแต่แบบ เดิมๆอ่ะจนถึงภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือใช้เวลาแค่ประมาณสิบกว่าวันสิบวันอ่ะแค่ประมาณสิบวัน
ครับ ครับ เอ่อรถได้มาวันที่หกครับ
วันที่หก
ครับรถได้มาวันที่หกจากอู่ศรีครับ
โอ้โห สี่ห้าวัน
ครับแต่ว่ามาทำจริงๆอะครับแค่สองวันก็คือเมื่อวานกับวันนี้
ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็ทั้งทำด้วยทั้งสอนด้วยแล้วก็ให้ให้น้องเนี่ยมาทำด้วยมันจริงๆถ้าถ้าถ้าทำกันเองอาจจะไวกว่านี้แต่อันนี้โดยการที่เราต้องสอน
ครับ อืม อยากให้น้องๆได้ลองทำเอง
น้องต้องลองครับน้อง
ผิดพลาดก็ปล่อยแล้วเราก็สอน
น้องน้องน้องต้องลองครับก็ก็มีมีมีผิดพลาดบ้างแล้วเราก็เข้าไปแก้ไข
อืม ครับ อืม
คือน้องต้องเรียนรู้ในการทำแล้วก็การแก้ไขด้วยไม่ใช่ว่าทำเป็นอย่างเดียวแล้วเวลาถึงเวลาแก้ไขมาแก้ไขไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม
ครับน้องต้องเป็นทั้งสองอย่าง
พวกนี้คือน้องๆจะได้เห็นของจริงเพราะบางทีเนี่ยตอนเรียนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นมีอะไร
ครับ ครับครับ
อย่างเช่นการจัดทรง
ครับ
ผมเห็นแล้วมีการลองก้อน
ครับ
ทีนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่าสมมุติลองสองนิ้วภาพจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
แล้วสองนิ้วจะสวยหรือเปล่า
ครับ
อันนี้เปลี่ยนทรงไหมพี่มีการเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอีกครับเพราะว่าตอนนี้มันติดปัญหานิดนึงตรงที่ว่าเอ่อเราโหลดเยอะไม่ได้เพราะว่าสปริงมันใหญ่มันติดมันติดตัวปีกนก
อ่า ครับ ครับ
ครับทีเนี้ยเรา อาจจะต้องขยับลงอีกนิดหน่อยพอให้มันเฉียดเฉียดแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราอาจจะต้องดัดแหนบช่วย
อืม ครับ
เพื่อให้มันเตี้ยลงมาอีกเนื่องจากยางที่เราได้มาคืออย่างนี้นะครับต้องแนะนำก่อนว่าสปอนเซอร์ที่ให้มาเนี่ยเขาให้ยางแต่ละรุ่นแต่ละไซส์คนคนละเบอร์ทีเนี้ยเบอร์ที่เราไปจับได้มาน่ะมันเป็นเบอร์ยางสามสิบห้า
ไม่เท่ากัน อ่า ครับ
มันก็เลยเป็นอุปสรรคในการที่เราจะจัดทรงให้มันพอดีซุ้ม
อ่า
ครับเพราะยางมันเล็กมากมันเหมาะที่กับรถหมอบแต่ว่าการที่รถหมอบเราอาจจะไปเสียคะแนนในเรื่องของ
ครับ อืม การใช้งานอะไรอย่างงี้อืม
การใช้งานจริงหรือ ข้อกฎหมายที่กำหนดเราก็เลยอาจจะต้องทำให้มันดีที่สุดก็มันอาจจะ
ครับ
สูงกว่าปกติที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นสักหน่อยแต่เราก็ต้องการคะแนนในข้ออื่นด้วย
อืมฮะ ครับ
คือเราจะไปมุ่งเน้นแต่ว่าความสวยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราต้องไปดูด้วยว่ามันใช้งานได้จริงไหมมันถูกกฎหมายหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
อะไรประมาณนี้ครับครับ
นี่ต้องบอกเลยว่าเราจริงจังกันทุกคนนะแล้วก็
ครับ
น้องๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวอีสานนะครับสามารถเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆเลยน้องๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้มีกำลังใจในเรื่องของการทำรถกันต่อ
ครับ ครับจริงๆผมมองว่าในอนาคตมันเป็นการสร้างอาชีพให้น้องเขาด้วย
ถูกต้องครับใครที่เห็นโอกาสแบบนี้ก็ห้ามพลาดกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับผ่านทางแฟนเพจของ
ครับ ครับ
Hilux Revo
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นัทด้วย
ผมครับผมครับ
นะครับใครอยากติดตามพี่นัทสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็ทางร้านแต่งรถ เอส ที เอ็ม Racing อุดรครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง ครับครับ
บอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน Super Revo ด้วยนะครับฝากเชียร์แล้วก็ฝากติดตามพี่นัทด้วย
ครับ ครับ
นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูกันคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด ครับรถคันนี้ครับจะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับใครที่เป็นสาวกภาคอีสานครับอย่าลืมเชียร์คันนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด หน้าตาคันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนครับแล้วก็จะได้ที่หนึ่งไปหรือเปล่า
ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่นัทลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนๆ สามารถติดตามชมไลฟ์สดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่ Facebook Hilux Revo Thailand และสามารถมีส่วนร่วมในรอบขวัญใจมหาชนด้วยการเข้าไปกดไลค์ผลงานที่ชอบผ่านทางแบบฟอร์มของ Facebook ที่ Hilux Revo Thailand เช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป